นี้นะครับ ไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอล่านะ เข้าป่านะครับ ซึ่งเราก็พาน้องลิงมากินผลไม้ หมากไม้นะฮะ ตรงนี้นะฮะ คนเขาเจ้าก็มาตัดมากินเยอะนะฮะ นี่ฮะ นี่ผลไม้ชนิดนี้นะ ไม่รู้ภาษาไทยจะเรียกว่าอย่างไรนะครับ ไม่ได้เข้าป่าแล้วนะฮะ พาน้องลิงมากินผลไม้นะฮะ ตรงนั้นนะครับ ผลไม้นี้เนี่ยเรากินได้นะฮะ อร่อยมากนะ มีนกมากินด้วยนะฮะ แต่นกไม่เยอะนะฮะ เมื่อกี้เราว่าจะเอาปืนลาว 90 มานะครับ แต่เหมือนน่าจะไม่มีนกนะ มีไม่เยอะนะฮะ พาน้องลิงมากินผลไม้เนี่ย น้องลิง นี่นะ ดู ลงมา ลงมา ต้นนี้ ต้นนี้ ขึ้นต้นนี้ ไป นะ พาน้องลิงมากินผลไม้นะฮะ ปล่อยไปเลยนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาหรือเปล่า แต่กลับมาแน่ๆ นะครับ เลี้ยงตั้งแต่เด็กมาแล้วนะ ไป เออ ขึ้นไปดิ ขึ้นได้หรือเปล่า เลี้ยงมาแต่ดุน กล้ามเนื้อไม่แรงแล้ว ไม่มีแรงแล้วใช่ไหม ขึ้นไปดิ ไป เออ เอาให้พ่อกินดิ จับโยนมาให้พ่อกินดิ ขึ้นไปดิ ทำไม กลัวตัวแบะนะฮะ ตัวแบะ เดินมาตรงนั้นนะฮะ ฮ้องเสียงแบะแบะแบะ น้องลิงก็กลัวนะ ขึ้นไปดิ ก็เอามาเลี้ยงตั้งแต่เด็กนะครับ นานแล้วนะฮะ ทำให้น้องลิงเนี่ย กล้ามเนื้อเนี่ยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ละ ไม่เหมือนตัวอยู่ป่านะครับ นี่ ขึ้นไปดิ ตัว โอ้ ตรงนั้นนะฮะ น่าอร่อยมากนะฮะ ดู นี่ ดำหมดเลย น่าจะแซ่บนะ อร่อยแน่นะ ขึ้นไปละ ขึ้นไปละ มากับไอ้เคยนะครับ มาตัดผลไม้กินนะครับผม โอ้โห ดู ปะโถ น่าอร่อยนะครับ เมื่อกี้เราปล่อยน้องลิงขึ้นต้นนั้นฮะ ต้นตรงทางนั้นมันต้นที่ใหญ่มาก เราขึ้นไปไม่ได้ เราก็มาต้นที่เล็กกว่านะฮะ พี่เคยนะครับ น้องลิงตรงนี้นะฮะ น้องลิง กำลังกินอยู่นะครับ น้อง ลูก อร่อยไหม เราก็จะเก็บใส่ถุงฮะ เราจะเก็บใส่ถุงนะฮะ แล้วก็กินผงมา เราสามารถกินได้นะครับ ได้กิน ดู นี่ เราสามารถกินได้นะครับ ถ้าเห็นในป่านะครับ ดูดีๆ นะ ถ้าเห็นในป่านะครับ นี่เราสามารถกินได้นะครับ อร่อยมากนะครับ หวานชุ่ม สามารถกลืน ตรงนี้ครับ สามารถกลืนลงไปได้นะครับ We can swallow it. ถ้าอยู่ที่ไกลๆ อ่ะ มีนก มีกระรอก มีสัตว์ป่ามากินนะครับ อยู่ใกล้ๆ บ้านนะ ไม่ค่อยมีครับ ผมมานานเนาะ เขาได้กินน้อง เราเก็บต่อฮะ เก็บใส่กระเป๋าฮะ ใส่ถุงฮะ ดูนะครับ มาให้พี่น้องกินนะครับ เยอะมากๆ เลยนะครับ